สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ เรื่องของการโปรแกรมของรุ่นเอ่อเป็น BAOFENG UV ห้า อาร์ นะทาง เอฟ ซี เขาเรียกร้องมานะครับ เป็นรุ่นนี้ครับเพื่อนๆเอ่อ เอฟ ซี บอกว่าติดตามช่องแล้วก็อยากจะดูว่าโปรแกรมเนี่ยปกติมันจะเป็นความถี่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาอยากจะให้มันเป็นเป็นชื่อนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็สีสันว่างั้นนะครับผม ที่จริงรุ่นนี้เขามีโปรแกรมที่ลึกซึ้งมากนะครับผม เอฟ ซี เขาถามมาผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่มีเครื่องเขาบอกส่งมาให้อ่าเขาส่งมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ การใช้โปรแกรมก็มีความสะดวก สายโปรแกรมก็จะมีความสะดวก ก็เดี๋ยวแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปโหลดตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า Chip Next เนี่ยนะครับเขาทำมาเพื่อที่จะรวมรุ่นของโปรแกรมของยี่ห้อ BAOFENG และยี่ห้ออื่นๆด้วยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆมาหน้านี้เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามากดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหรือเพื่อนๆที่มีหน้าตาแตกต่างไปจากนี้เขาจะเป็นไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเครื่องเขาไม่ไม่ยอมรับนะครับ ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดไฟล์ที่อ่าเนี่ยครับ ถ้าเรากดอย่างนี้มันจะมาตรงดาวน์โหลดของเราตรงนี้นะครับ ก็ อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รุ่นนี้เขาเป็นสอง band นะครับ เป็น band วี เอช เอฟ กับ ยู เอช เอฟ เพื่อนๆได้เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องลง driver นะครับ ที่สายโปรแกรมเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็เสียบกับเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องด้วยนะครับอ่ะต่อมาเราเข้าเข้ารวมโปรแกรมนะครับ คือตัวนี้นะครับเขาก็จะถามว่านี่เขาก็กด next แล้วก็กด I agree นะครับอันนี้ก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็ install ก็ลงไปในเครื่องนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆมันใช้ได้ปกตินะครับ finish นะครับ หน้าตามจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ เรากำลังรีวิวกันเรื่องรุ่นนี้เนาะครับแปดห้าห้า อาร์ แปด ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มาที่ Radio นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะเนี่ยครับเพื่อนๆเลือก COM port Serial ของผมใช้ Serial ซี สามสี่ศูนย์ เป็น คอม สี่ นะครับ มันก็จะขึ้นมาหรือเป็นอย่างอื่น เพื่อนๆก็เลือกของเพื่อนๆนะครับ ส่วนรุ่นเนี่ย ยี่ห้อเราก็เลือกของ BAOFENG นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ อ่า ที่จริงก็ไม่ได้มียี่ห้อเดียวมันสะดวกมากเลยครับสำหรับการใช้อย่างลิงโก้เดี๋ยวเขาแอบไปเข้าไปดูของเขานิดนึงนะ เออมีหนึ่งสามห้าด้วยนะครับ เออเยอะอยู่นะครับ ไปไปไปที่ BAOFENG เหมือนเดิมนะครับ BAOFENG อ่ารุ่นรุ่นนี้ครับเพื่อนๆครับ ผม ลองดูแล้วนะครับ มันมี แปด ดับเบิลยู อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะใช้ของ ตัวนี้นะครับ UV ห้า อา เปล่าๆนี่นะครับ อยู่ไหนละ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าขึ้นมาอย่างนี้เพื่อนๆก็ กด yes นะครับ ตอนนี้มันจะอ่านข้อมูลนะครับ จากเครื่องนะครับ เพื่อนๆ ตรงเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบสีแดงๆนะครับ ตรงหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ หมายถึงทั้งเครื่องทั้งโปรแกรม ทั้งคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มทำงานร่วมกันนะครับ ตอนนี้มันจะดึงข้อมูลเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อืม อันนี้จะเป็นโปรแกรมนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆโหลดมาแล้ว read หรืออ่านเข้าเข้าโปรแกรมเนี่ย มันโชว์อย่างอื่นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าไม่ต้องการเนี่ย ช่องความถี่เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ กด delete ไป disk memory นี้แล้วกันนะครับ ก็ read ไป ส่วน ถ้ามันมาแบบเราต้องการตั้งช่องความถี่นะครับเพื่อนๆ สมมุติเป็น หนึ่ง สี่ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่ผมจะลองเมมดูนะครับ บันทึกดูนะครับ ใน ช่องนี้นะครับ เพื่อนๆที่จะต้องการเมมช่องเป็นชื่อนะครับ ให้โชว์เป็นชื่อนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นคอไปแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป เออนะ อันอื่นเลือกเอานะครับเพื่อนๆ ถ้าถ้ามีโทนเราก็ต้องใส่ตรงนี้นะครับ โทนเนี่ยเขาเลือกหมดนะครับ ว่าเป็นโทนหรือ tone scale หรืออะไรนี้ นี่เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ ออกมาอธิบายเชิงลึกไม่ได้ ถ้าต้องใช้ก็ใส่นะครับ แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นความถี่นะครับ สมมุติว่าเป็นเจ็ดร้อยแล้วกันเนาะ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยต้องใช้ duplex duplex หรือส่งต่างความถี่เนาะ ให้มาเลือก duplex นะครับ duplex ลบ เขาจะถามความห่าง เราก็ใส่ ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ นี่นะครับเขาก็จะขึ้นให้ อันนี้ใส่ว่าอะไรดี ใส่ว่าแฮมแล้วกันนะครับ ham radio อาร์ โอ แล้วกันเนาะ มันไม่ไม่พอนะครับ ก็จะเป็นหก หกตัวอักษร รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติหรือว่าข้อมูลส่วนส่วนของเขานะครับ มีตรงนี้ครับมีเมนู setting ซึ่งเราอาจจะ setting ได้บางส่วนนะครับ ซึ่งปกติเขาเราเข้าไปทำในเมนูใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะมีสเกลอะไรเงี้ย เราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติเราจะตั้งเป็นห้า แล้วก็คีย์เข้าไปเลยนะครับ เอ่อเสียงบีบเอาไหม ถ้าไม่เอาก็ปลดออกนะครับ ทำเอาใช้กี่ sec อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ แนะนำเบื้องต้นนะครับ ที่สำคัญครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ครับ display เนี่ย ถ้าเราจะตั้งหน้าจอเขาออกมาเป็นชื่อเนี่ย เราต้อง ปกติมันน่าจะอยู่ frequency นะ เราก็เปลี่ยนเป็น name นะครับเพื่อนๆครับ มันก็จะโชว์เป็นเป็นชื่อหน้าจอทั้งสองช่องนะ อันนี้บรรทัดบน อันนี้บรรทัดล่างนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น name อ่าเป็น name ไม่ใส่ ส่วน เครื่องนี้เขาไม่ได้เปิดไฟไว้เนาะ ไฟ standby เนี่ยเขาให้เลือกสามสีเนี่ย อันนี้เขาถ้าไม่ต้องการเปิดเขาก็ off ไว้ ทั้งภาครับนะครับ รับให้ปกติเขาจะมีสามสีใช่ไหมนี่ก็ off ไว้ นี่แสดงว่าเขา off หมดเลยนะครับ Roger Beep อันนี้ถ้าจะใช้แล้วก็ติ๊ก แต่ถ้าไม่ใช้ก็เอาออก นะครับ อันนี้เป็นของ basic ก็คือพื้นฐานที่เราเราสามารถปรับตั้งได้ Setting อย่างอื่นนะครับ เป็น Walk อะไรอย่างเงี้ย หรือโชว์เออใช้สองความถี่อะไรนี้เริ่มลึกแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องไปหาเอาเองนะครับผม เดี๋ยวผมแนะนำไปเดี๋ยวมันจะไม่ตรงหรืออาจจะเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆใช้ผิดพลาดเนาะ ไปเปิดดูคู่มือนะครับ แต่ auto lock นี่รู้อยู่ <laughs> แล้วก็มี อ่านี่ครับ เครื่องรุ่นเนี้ย รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวผมโชว์รุ่นให้เขาดู นี่ แปดห้า ห้า อาร์ แปด ดับเบิลยู รุ่นเขาเยอะนะครับ รุ่นเขาเยอะ เขาจะมีสองความถี่ ก็คือย่าน วี เอช เอฟ นะครับ นี่เขาตั้งไว้ ถ้าสมมติว่าเราใช้ band แคบกว่านี้ ตั้งให้แคบกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ต่ำสุดสูงสุด แล้วก็ต่ำสุดสูงสุด อ่า ที่เขาตั้งมาเนาะ ส่วนอันอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็ เข้าไปดูนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นให้แนะนำนะครับ ตั้งแต่ work mode ดี เอ็ม เอฟ setting service setting นี่เราไม่ควรจะไปยุ่งกับเขานะครับ เขามีการตั้งค่ามาแบบนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่าจริงๆเดิมๆที่เขาตั้งมาเป็นยังไง ก็จะตั้งได้ประมาณ เนี่ยครับ สองอัน advanced setting กับ basic setting นะครับ อ่ะกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อนๆครับ เอาตอนนี้เราจะเขียนเข้าไปในในเครื่องนะครับ ก็ มาที่ up to radio นะครับเมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยตั้งชื่อเนาะ ชื่อนี้ รู้สึกจะหกเจ็ด เก้าตัวอักษรไม่ถึงนะมีเป็นประมาณหกนะครับ ความถี่ ความถี่เนี่ยแล้วก็โทนอะไรนะเพื่อนๆบางทีหน่วยเงินหน่วยของท่านใช้โทน ก็ตั้งไปเนาะ อันนี้เราจะเขียนมาตรงนี้นะครับแล้วก็ up to radio นะครับ แล้วก็โอเค ก็จะส่งข้อมูลเข้าไปในเครื่อง ส่วนสายโปรแกรมเพื่อนๆหาซื้อได้เลยนะครับถ้าใช้กับ BAOFENG ได้ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยเมืองไทยก็อาจจะแพงกว่า สี่สิบห้าสิบ บาทแต่ก็จะได้เร็ว เมืองนอกนี่ก็อาจจะต้องรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ราคาก็จะแตกต่างกันประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ส่วนร้านที่ผม ไปซื้อมาเนี่ยสายมันนะครับเครื่องผมไม่ได้ซื้อของ เอฟ ซี เขาส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวต้องส่งกลับนะครับเขาให้ค่าส่งกลับมาด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆก็ประมาณนี้ครับ ส่วน ตอนนี้เนี่ย ผมเขียนเข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอของ เครื่องเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายผมถ่ายจากหน้าจอของคอมพิวเตอร์เลยไม่สามารถให้ดูหน้าจอเครื่องได้ตัวนี้เขาก็จะเป็นชื่อนะครับถ้ากดไปในโหมด Memory นะครับ เขาก็จะเป็นชื่อที่ผมตั้งไว้เนี่ยเนาะ ตั้งที่เราตั้งไว้กันเนี่ยเนาะ เนี่ยนะก็จะเป็นคอเป็นแฮมโรอะไรเงี้ย ตามที่ท่านสะดวกแล้วก็ ใช้งานได้ตามนั้นเลยนะครับ อืม อันนี้ skip เนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเราใส่ S เข้าไปเนี่ยเวลาสแกนเขาจะข้ามนะครับ ลืมบอกนะครับ ลองดูละ โอเคสำหรับรุ่นนี้ก็ ขอแลกเปลี่ยนไว้เท่านี้นะครับ สำหรับรุ่นของ เอ่อ ยู วี ห้า อาร์ แปด ดับเบิลยู สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ การ memory หน้าจอหรือว่าหน้าช่องที่มีความสะดวกแล้วก็ชำนาญเนี่ย ไม่ต้องโปรแกรมผ่านสายก็ได้นะครับ แต่สำหรับการตั้งชื่อเนี่ย อาจจะต้องใช้สายจะสะดวกนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันไว้ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ส่งเครื่องมาให้รีวิว ส่วนเรื่องการใช้งานนั้นอันนี้ผมไม่ได้ลงลึกนะครับ ให้เพื่อนๆไปศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของ เอ่อโหลดโปรแกรมไว้นะครับที่ข้างล่าง ใต้คลิปนะครับแล้วก็ ลิงก์สำหรับสายโปรแกรมสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ